เลยปะ ก็ เกมนี้ว่ายังไงมาล่าสุดมันก็แตกมาอยู่นะ มันก็แตกมาอยู่นะยังก็แตกมาอยู่มันก็แตกมาอยู่ใครบอกว่าไม่แตกไม่แตกมันก็แตกมาอยู่ มาเท่าไหร่1,200โอ้ยยังไงโอ้โห แตกมา1,200หวานเจี๊ยบดอกนี้ ได้มา1,200ไป1,200ไป15 บาทโอ้โห หวานเจี๊ยบว่ะคนดูใช่ไหมคนดูเอ้ย
Now get the fuck up.
โอเคก็กราบสวัสดีคนไทยทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับเฮียไอ channel เช่นเคยขอกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกำลังใจกันให้เฮียไอนะผู้ชมวันนี้เรามาอยู่ของค่าย PG นะของมาล่าสุดนั้นชื่อเกมก็ Mystical Spirits นะชื่อเกมตามนี้เลยนะ ก็ <coughs> อ่ะไปดูเลยกันว่าจะปังแค่ไหน เนาะ โอเคไปดูตารางกระจายก่อนเนาะตารางกระจายเป็นยังไงบ้าง ตารางกระจายก็ประมาณนี้นะพี่นะตารางกระจายก็ประมาณนี้นิช้ายังไง เราจะได้กำไรหรือขาดทุนวันนี้โอเค free speed ก็คือตัวนี้ Y ก็ตัวนี้นะโอเค ไป รอเลยไปดีกว่าผู้ชมนะ เริ่มแรกก็เราไป bet เท่าไหร่ดีวะเนี่ย bet 50ละกันเนาะไป30หมุนดอกนี้ยังไงพี่แจกหรือเปล่ายังไงครับผมยังไงครับผมสวยอยู่ เสียงแดดเสียงดังไว้ปะวะ โอ้โหสวยอยู่ ยังไงดอกนี้ยังไงพี่โอ้ยแตกมาไม่หยุดด้วยแตกมาไม่หยุดเปิดมายังสวยจัดโอ้ย ลายมันดีจัดโอ้โหเปิดมันลายน้ำเลยวะ โอ้โหได้มัน1,252 บาท หวานเจี๊ยบโอ้โห เปิดมายังสวยว่ะผู้ชมมาไล่นอกไปก่อน ไอ้คลิปมันซื้อได้หรือเปล่าอ่ะนะ เดี๋ยวลองซื้อดูนะ อย่างงี้ลองซื้อดีกว่านะเราลองซื้อดูอ้าว free speed ข้าวอ่ะ free speed ยังไงยังไงไม่ต้องซื้อข้าวเลยว่ะยังไงพี่ยังไง free speed โอ้โหยังไงพี่ครับผมยังไงยังไงยังไงโอ้โหไม่ข้าวว่ะ เอาซื้อดูละกันเนาะ มันเยอะไปเนาะเราซื้อดูละกันเอาเป็นน้อยๆไปก่อนซื้อดูนะ เอาไป ซื้อดอกนี้ได้กำไรแล้วจะขาดทุนยังไงครับผม free speed ยังไง ยังไงครับผมยังไงโอ้โหยังไงต้องลงมาแล้วล่ะเพราะผมซื้อนะ ใช่ปะคนดูค่ะ ยังไงก็ต้องลงมาอย่าลีลานะยังไงก็ต้องลงมา12หมุนนี่ จะได้กำไรหรือจะขาดทุนแบบยับเลยไปดูกันเลยนะ มา ยังไงพี่คนสองเข้าไป ยังไงตัววายมายังสวยเว้ย ยกแรกยังสวย20 บาทยังไงพี่มาไปยาว12ไปโอ้ยยังไงมาอีกยาวยังไงคน18ไปโอ้โหตัวคนมาดีจัดเลยว่ะ ตัวคนมาโคตรดีว่ะมายังไง ยศแรกยันสวยว่ะมาดอกที่2ดอกที่3ยังไงยังไงแจกมาเถอะ ดอกที่4 free spin จะเข้าหรือเปล่าโอ้โห ดอกที่5ยังไงโอ้โหไฟเพียบว่ะยังไงถ้าตัววายลงมานี่สวยนะถ้าตัววายโอ้โหไม่ไหลมาว่ะ มึงไหลลงมาดีวะยังไงตัวเคได้อยู่เว้ย8 บาท ยังไงมาดีวะไปยาวๆอย่าลีลาเลย เราต้องไปกันยาวๆใช่ไหมคนดูว่ะ มา ลุ้นกันเลยลุ้นกันเลยจะปังเปล่ายังไง เอาแล้วอยู่ดอกนี้โอเคอยู่12มาโอ้โหมันไม่แจกอ่ะมันแจกแค่แป๊บเดียวว่ะ เอายังไงเกลือเหรออย่าบอกนะเกลือโอ้โห ซื้อแล้วมาเกลือเลยว่ะ ซื้อได้700 กว่าจ้ะโอ้โห เอาไหลนอกอย่างเดียวเนาะ อย่างนั้นเราไหลนอกไปก่อนเนาะไหลนอกไปก่อนไหลนอกอย่างเดียวเนาะเกมนี้ซื้อไม่ได้ก็ไหลนอกอย่างเดียวเนาะมายังไงพี่แจกมาเถอะ แจกมาเถอะแจกมาหาผมเลยโอ้โหไม่แจกเลยว่ะ ยังไงครับผมมาไหลไปยาวๆมันจะแจกหรือเปล่า free spin ก็3ตัว ยังไงมันเริ่มจะแจกมันเริ่มจะแจกยังไงครับผมนาตัวเคมาคูณ2ไปเท่าไหร่มาอีกหรือเปล่ายังไงโอ้โห ไม่แจกว่ะ แจกมาเถอะ แจกมายับยับเลยมา อยากเห็นแบบยับยับเลยว่ะ มันไม่แจกเลยว่ะยังไง ยังไงครับผมมันไม่แจกเลยว่ะ เฮ้ยมันไม่แจกยังไงพี่โอ้โหมันไม่แจกเลยว่ะ ใช่วันนี้เอา มันไม่แจกเลยว่ะ เอาโอ้มาไม่รู้จะแจก ยังไงคนสองมาเลยยาวๆมามันต้องอย่างนี้มาอีกเปล่าโอ้โหไม่แจกว่ะ โอ้โหยังไงตัวเค ยังไงครับผมยังไงครับผมวายสวยอยู่หวานเจี๊ยบปั๊มโอ้โห700 กว่ายังไงมาอีกเปล่าได้มาอยู่700 กว่าผู้ชมนะ อ่ะ ยังไม่พอแค่นี้เอากำไร ขอกำไรหน่อยกำไรขอกำไรหน่อยโอ้โหมายังไงพี่ยังไง ยังไงแจกมาเด้อโอ้โหไม่แจกเลยว่ะ ก็ เกมนี้ว่ายังไงมาล่าสุดมันก็แจกมาอยู่นะ มันก็แจกมาอยู่นะยังก็แจกมาอยู่มันก็แจกมาอยู่ใครบอกว่าไม่แจกไม่แจกมันก็แจกมาอยู่ มาเท่าไหร่1,200โอ้ยยังไงโอ้โห แจกมา1,200หวานเจี๊ยบดอกนี้ ได้มา1,200ไป1,200ไป15 บาทโอ้โห หวานเจี๊ยบว่ะคนดูใช่ไหมคนดู มันต้องอย่างนี้สิวะ มันต้อง อย่างนี้สิวะโอ้โหแจกมายับยับเลยว่ะ ล้วนๆมันจะมาอีกเปล่ามันจะมาอีกหรือเปล่านะมันจะมาอีกหรือเปล่ายังไง ยังไงครับผมมันจะมาอีกหรือเปล่านะหรือว่า พอกันแค่นี้ยังไงครับผมยังไงครับผมสวยอยู่ดอกนี้สวยอยู่มาสวยอยู่วายโอ้สวยอยู่ พันกว่ามาอีกหรือเปล่าโอ้ยทำมาดอกนี้โอ้โหแตกมาเป็นทีพันกว่าพันกว่ารอบนี้ก็ได้มา1,332 บาทโอ้โหหวานเจี๊ยบว่ะ ใช่ไหมคนดู ว่ะมันไหลอยู่นะมันไหลมาอยู่นะคนดู ไหลนอกได้อยู่นะเนี่ยไหลนอกไปอย่างเดียวเว้ยยังไงครับผมยังไง สำหรับผมไหลน้อยอย่างเดียวยังไงครับผมยังไงโอ้ย ไม่แจกเลยวะยังไงครับผมยังไงแจกมาเถอะขอสักดอกแน่นๆมาเลยมาดอกแน่นๆมาเลยนะ ขอ 5,000 ผมไม่เล่นละถ้า 5,000 ผมไม่เล่นนะ 5,000 อ่ะมา ดอกแน่นๆมาเลยมา พอดีกว่านะถ้า 5,000 อ่ะพอดีกว่ายังไงพี่มามันเริ่มจะแจกมันเริ่มจะแจกยังไงมาอีกหรือเปล่ายังไงโอมาผู้มาดิยังไม่พอแค่นี้มาอีกหรือเปล่ายังไงโอ้ยมาอีกแล้ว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 พี่มาอีกแล้วพี่โอ้โห หวานเจี๊ยบดอกนี้ได้มา 1,295 บาทโอ้โห โอ้ยผมพอ ผมว่าพอดีกว่าพอดีกว่าผมว่าพอดีกว่านะพอแค่นี้พอแค่นี้ก่อนเนาะก็ โอ้โหได้แล้วต้องทอนเงินก่อนเนาะ ก็ ผมว่าพอดีกว่าเนาะก็ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดใจกด Subscribe และกดกระดิ่งกันมาเตือนให้ เฮียไอ้กันด้วยผู้ชมเนาะก็คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคลิปนี้ผมต้องลาตัวไปก่อนเนาะบ๊ายบายทุกคน